โหแบบคือใจเต้นแบบตุบๆๆเลยอะ่ะเ,เพราะว่าคือซ้อมมีเวลาซ้อมน้อยด้วยออแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบร้องสดเพลงจีนด้วยอ,อ,อะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากไม่กดการอะไรบ้างที่แบบแบบเราคือก็เราติดใจมคือกลัวลืมเนื้อแล้วก็กลัวแบบกลัวลืมเนื้อ,อ,อกลัวพูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็คือ จังหวะนั้นเราก็แบบโอเคมั่นใจในสิ่งที่เราซ้อมมาก็ทาให้เต็มที่อะไรเงี้ยแต่วันนี้เป็นแฟนจีนก็เยอะเลยนะครับใช่งานจีนไงงานจีนใช่ใช้ก็ไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่าก็หวังว่าจะโอเคเดี๋ยวไปรอดูฟีดแบ็กเราใช้เวลาอก็มีเวลาซ้อม3วันครับแล้วก็ก็เลยใช้วิธีการท่องจําไปเลยแบบว่าเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยใช้เวลามบนว่ายากมาก แต่เราก็ทํามันออกมาดีผมภูมิใจในตัวเองมากผมโล่งแล้วตอนนี้ใช่คือคือคำควบกล้ําอ่ะมันจะจะซับซ้อนนิดนึงแต่คือผมชอบเพลงนี้เพราะมันเพาะแล้วก็ความหมายมันมันค่อนข้างที่จะแบบกินใจดีก็เลยแบบเออสู้เอาวะเพลงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยคือผมอ่ะเรียนศิลป์จีนแต่ผมอ่ะคืนครูไปประมาณนึงละก็เลยแบบว่าโชคดีที่ยังมีแบบ เขาเรียกว่าความเคยชินเกี่ยวกับเรื่องพินยินบ้างอะไรเงี้ยใช่ครับแต่สำเนียงอะไรก็ได้ได้ไหมให้คะแนนจีนเ,เท่าไหร่ี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> <laughs> แต่จำเนื้อค่อนข้งางมั่นใจว่าไม่พลาดเนื้อ,อ,อ,อก็เล้สึือกดีใจกับตัวเองอคะแนนจีนฟังรู้เรื่องแน่นอนที่เราเ้องเมื่อกอีก้แน่นอนห <laughs> รืเหอเปล่า <laughs> แน่นอนแหละโอเคครับน่าจะน่าจะรู้เรื่องครับถ้าพูดถึงหนังเราหน่อยเป็นไงบ้างครับก็คุณชายเนาะก็ฉายไปแล้วประมาณเกียรติทิดอะสองอาทิตย์ไหมสองสามอาทิตย์เนาะ ก็ก็ดีครับดีฟีดแบ็กโอเคนะสำหรับคนใกล้ตัวที่ไปดูมาแล้วอะไรเงี้ยใช่ทีนยกให้เราเป็นพระเอกภาพยนตร์ใจติภาพแบบว่าโอ้โน้องจําต้องภาพยนตร์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอ๋อครับไม่ขนาดนั้นหรอกคือคือผมเป็นนักแสดงมากกว่าใช่ก็จริงๆได้ได้ทุกแบบเลยแต่ว่าช่วงนี้มีโอกาสทางด้านภาพยนตร์มามากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยเห็นในภาพยนตร์มากกว่าะี ผมไม่ได้คิดเลยคือจริงๆออะตอนแรกดูบทก็คิดว่ามันน่าจะสนุกคนไทยน่าจะชอบน่าจะเข้าใจง่ายเพราะว่าเกี่ยวกับละครไท,ย,ทยด้วยอะไรเงี้ยครับก็แต่ก็กระแสะตอบรับดีเกินคาดใช่ครับใช่ hmm. อะไรนะครับคาดบอกกี่ร้อยล้านนึอโอ้ยอย่าไปคาดหวังดีกว่าคือแต่ว่าเชียร์ให้ทุกคนไปดูเยอะๆหวังว่าทุกคนจะชอบใช่ครับรับพูดถึงปีนี้ผลงานจะมีอะไรให้ได้ชมบ้างผลงานปีนี้เหรอครับ ก็ปีนี้มีปล่อยเพลงเป็นเขาเรียกว่าซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้วกันชื่อเพลง Night Sky ครับก็อยากจะฝากทุกคนไปฟังด้วยในมิวสิกครับปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วดีนะคนบอกว่าชอบ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบอยู่แล้วไงเ,ออเป็นเพลงสไตล์ที่ที่เราชอบอยู่แล้วเป็น r B low-fi นิดหน่อยอ,อ,อะไรเงี้ยจริๆงๆเรามีเทคนิคก,การร้องเพลงนี้เพรานยาก,ก <laughs> เหรอมันเป็นแบบเขาเร <laughs> ียกว่าเทสฟังเพลงไม่เหมือนคนอื่นแล้วกันออ <laughs> มันือความชอบใช่ไหมแบบว่าแนวเนีที่เราใช่<ำ>ใช่เป็นความชอบคือแบบเราชอบฟังพวก I B อะไรอย่างงี้อยู่แล้วนนทนนต่างๆก็จะแบบ ก็มีการแอปพลายมาใช้บ้างอะไรเงี้ยในในแบบของผมเองอะไรยาเงี้ยครับใช่ก็มีจะเป็นอัลบั้มเลยไหมไม่แน่ใจแต่ว่ามีมากกว่าหนึ่งเพลงแน่นอนจะต่อมากำลังทำหรือว่ากำลังจะปล่อยกำลังทำอยู่ครับอันตอนไหนแล้ะตอนนี้ขออุ๊ปอิ๊ไปก่อนละกันแต่ว่าเดี๋ยวจะได้ฟังในไม่ช้านี้แน่นอนแตกต่างจากเพลงไหมแตกต่างจากเพลงแรกไหมหรอ อาจจะมีความอัปเดตขึ้นมาหน่อยแล้วก็เป็นเนื้อหาที่เข้าใจไม่ยากแล้วก็อาจจะมีสอดแทรกภาษาอังกฤษเข้ามาเนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่เดี๋ยวให้รอฟังดีกว่าเดี๋ยวรอติดตามฟังดีกว่าใช่ครับจะร้องครึ่งเพลงภาษาไทยอีกครึ่งเพลงอังกฤษล้วนหรือจะมีจีนเข้ามาหรือเปล่าเออเดี๋ยวต้องรอติดตามใช่ครับโอเค ล้อยครับ,รบขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ